ทักทายจ้า ทักทายสบายดีเด้อจ้า สวัสดีเด้อค่ะพี่น้องวัชกูทุกคนเนาะค่ะพบพ้อกับสาวสายอีกแล้วเนาะช่องของสาวสายฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยเด้อจ้า วันนี้สาวสายก็ได้พามาเลาะชมบรรยากาศที่ห้างไอคอนสยามเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็คนหลายสมควรเด้อค่ะพี่น้อง อ่าสาวสายสิพาไปเลาะบรรยากาศอยู่ห้างไอคอนสยามเนาะค่ะพี่น้อง ไปกันเลยค่ะ ไปค่ะเลาะชมบรรยากาศเนาะค่ะ อันนี้ก็คือห้างไอคอนสยามมื้อนี้ก็คนหลายเนาะค่ะพี่น้องมันเป็นห้างใหญ่เนาะค่ะห้างใหญ่สมควรเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้สาวสายก็ พักงานเนาะค่ะพี่น้องพาพี่น้องมาเลาะมาชมบรรยากาศเนาะ อันนี้เพิ่นก็ อันนี้เพิ่นก็จะมาวางขายเนาะค่ะพี่น้องอันนี้จะสวยงามเลยค่ะแบบ อ่า เขาเอิ้นว่าจั่งใดล่ะคะ สวัสดีเด้อค่ะมื้อนี้สาวสายก็พามาเดินชม สิ่งที่สวยงามเนาะค่ะอยู่ห้างไอคอนสยามเนาะค่ะพี่น้อง สาวสายก็บ่มีอั่น จับกล้องเนาะ บรรยากาศคนหลายหลายเด้อค่ะพี่น้อง องค์นี้ก็จะสวยเนาะค่ะอันนี้องค์นี้ก็จะสวยงามเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้เพิ่นก็ จะมาวางขายเนาะค่ะพี่น้อง มีแต่องค์สวยๆเลยค่ะ จักเพิ่นเอิ้นว่าองค์อิหยังเนาะค่ะพี่น้อง องค์นี้ก็จะสวยถือถือมีดแหลมเลยค่ะทุกคน บรรยากาศเนาะ บรรยากาศคนหลายพี่น้อง อันนี้จะเป็นห้างไอคอนสยามเด้อค่ะพี่น้อง อ่าห้างไอคอนสยามอัน ที่ดัง ห้างใหญ่ ก็ว่าได้เนาะค่ะห้างใหญ่ก็ว่าได้เนาะค่ะ คือว่าผู้คนหลายมากมายเนาะค่ะพี่น้อง มันสิมีหลายชั้นสิบกว่าชั้นเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้สาวๆก็อยากให้เบิ่งให้ชมนำกันเนาะค่ะบรรยากาศสวยงามค่ะ สวยบ่ค่ะพี่น้อง บรรยากาศสวยๆเนาะ พาพี่น้องเลาะชมคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ไปกันเลยจ้า โอ้ยจับกล้องก็ได้เนาะ บ่มีขาตั้งกล้องพี่น้องลำบากลำบนแรง ไปสาวๆก็สิพาเลาะ สาวๆก็สิพาเลาะอันนี้แหละ ลงบันไดเลื่อนเนาะค่ะพี่น้อง มาเลาะกันเลยค่ะ ผู้คนก็หลายเด้อค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งหน้านำเนาะมื้อนี้เนาะสาวๆก็อยากเข้ากล้องเนาะค่ะพี่น้องให้ชมบรรยากาศนำเนาะเข้ากล้องนำ บรรยากาศข้างล่างเนาะค่ะ หลายหลายสวยงามมากๆ คนหลายพี่น้องคนหลาย เดินชมบรรยากาศนำกันเนาะค่ะ โอ้สายๆก็ขอโทษขออภัยเด้อจับกล้องก็ บ่ค่อยถนัดปานใดเนาะค่ะพี่น้องสั่นๆเซ็นๆเนาะ พาพี่น้องเลาะชมบรรยากาศคือเก่าเนาะ ฝากกดไลค์กด แชร์ให้แหน่เด้อจ้ากดติดตามแหน่เด้อค่ะพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้สาวสายแหน่เด้อค่ะ สาวสายก็เป็นคนธรรมดาคนทำงานเนาะจ้ะเนาะคน ลาวมาอาศัยอยู่ประเทศไทยเนาะค่ะพี่น้อง ก็ฝาก แหน่เด้อจ้า พาเลาะชมบรรยากาศคือเก่าเนาะค่ะเนาะ มีแต่ร้านขนมนมเนยพี่น้องเยอะแยะเลยของอยู่ของกินหลาย หลายหลากมากมายเลยค่ะ ตอนนี้ก็สิได้เวลาเข้างานแล้วเนาะพี่น้อง เดินชมบรรยากาศสวยๆ อันนี้ก็คนหลายสมควร อันนี้จะเป็นทางทางขึ้นเนาะอันนี้ อันนี้จะเป็นชั้นจีเนาะค่ะพี่น้อง จะเป็นชั้นจีเนาะสวยสดงดงาม หลายหลากมากมาย เดินชมบรรยากาศ ชมบรรยากาศสวยๆนะคะเนาะ ตามห้างทั่วไปเนาะค่ะ โอ้ เดี๋ยวสิใส่เสื้อก่อนเด้อ ดอกไม้ก่อน ขอจบคลิปส่ำนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวฝากตั้งกล้องไว้ก่อนนะคะพี่น้อง เวลาเข้างานแล้ว ขออนุญาตตั้งกล้องไว้ค่ะ เบิ่งบรรยากาศสวยๆค่ะเด้อค่ะพี่น้องขอทำธุระก่อนแป๊บหนึ่ง ว้าว ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆที่เข้ารับชมเด้อจ้าพี่น้อง เดินชมบรรยากาศสวยๆ คนหลายแฮงพี่น้อง คนหลายหลายเนาะ
哦，西瓜汁可以喝吧？
ขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมเด้อค่ะ
Very disappointed.
不要要我，不要控制。干嘛？